กำลังเท่านี้แหละเนี่ยมันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังปงลัง
อืม
เสียงกุญแจดังปงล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 ัง ปงลังเสียงกุญแจดังปงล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 ัง ปงลัง มึงไปทำอะไร
โอ้โห หลวงพี่ ผมเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยมันก็ตลกดีนะ
ครับ
คนเราก็ช่าง กล้าทำ
ครับ
เนาะหรือไม่ก็แบบมีความคิดสร้างสรรค์ดีเหมือนกัน
อืม
แต่ผมว่านะมันไม่ได้ให้แค่ความตลกอย่างเดียวแน่นอนเลยคลิปนี้นะมันน่าจะสอนอะไรเราได้หลวงพี่
อ่า คลิปนี้ให้ความตลกใช่ไหม
ครับ
แต่ฟังแล้วหลวงพี่จะให้ความสงบ
อืม
โปงลางเนี่ย มันอุปมาได้ถึงเรื่อง การปฏิบัติสมาธิเลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่หลวงพี่
เป็นยังไง
ไปดูที่วิธีการวางใจ
อืม
ถ้าวางใจไม่เป็นมันจะเป็นอย่างนี้
เป็นยังไงครับ
โปงลาง
<chuckles> มันโปงลางยังไงครับ
ใช่ครับคือใจมันจะฟุ้งแล้ว
อ๋อ
ทำคือเหมือนเราวางแก้วอย่างเงี้ยวางไงก็เสียงดังอ่ะ
ครับ
คือวางไงไม่สงบวางกี่ทีกี่ทีก็เสียงดังจะคุยกับใครกี่ทีก็เสียงดัง
อืม ครับ
คือใจวางไม่เป็น ต้องวางใจให้เป็นเนี่ยครับค่อยๆวางวางยังไง
อืม
วางใจเหมือน การวางใจลงไปในสติอ่ะคือลงไปที่ให้มันมีสติแล้วค่อยๆวาง
เหมือนขนนกที่หล่นลงน้ำแล้วน้ำไม่กระเพื่อมใช่ไหม
ใช่ ที่มัน ใช่ครับที่มัน ติ้งแค่นี้แล้วก็เหมือนเราวางเข็มเนี่ยให้มันลอยอยู่บนผิวน้ำไม่ได้อย่างเงี้ย
อื ม โอ้โห
อันนี้คือการวางใจนะครับ แล้วถ้าเราวางแรงเป็นไง กระเพื่อมสิครับ
มันก็จะโปงลาง <chuckles>
โปงลางนะครับเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆวาง
อืม
ค่อยๆวางใจ ทีนี้เลย ถึงบอกว่าการวางใจมันมี ความสำคัญในการปฏิบัติธรรมมากๆนะครับเพราะฉะนั้น ให้เราให้ความสำคัญด้วยนะครับให้เห็นถึงความสำคัญว่าการฝึกสมาธิหรือการฝึกสติเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่ศิลปะของเราเอง
ครับ
ศิลปะของแต่ละคนจะเป็นยังไง ก็อยู่ที่อารมณ์
อืม
อารมณ์ดี อารมณ์เย็นอารมณ์สบายเงี้ย แบบเนี้ยจะไม่โปงลางนะครับ
ครับ อ๋อเนี่ยเรื่องการฝึกใจเรื่องการวางใจไม่ให้มันดังโปงลาง
ครับ
ผมว่ามันก็มีเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
ที่สามารถสอนได้
ครับ
ก็คือเวลาที่เรามีความทุกข์เราก็โยนทิ้งไปคุณโยมทิ้งให้มันดังโปงลางโปงลางมาเลยคุณโยม นี่ <chuckles> ใช่
มันจะได้สบายใจใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นข้อทำได้เหมือนกันนะคุณโยมนะก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ
อืม
ทุกอย่างให้คิดว่าเป็นธรรมะสอนใจเรา
ครับ
แล้วเราก็จะอยู่อย่างสันติอหิงสาเจริญพร